มา แสนดีอู้พี่ๆสวัสดีค่ะกี่พันคนนะ2,000หนอสวัสดีค่ะ
อ่ะ เอาไว้ตรงไหน
เอาข้าวไว้ในนี้เลยเดี๋ยวเอาช้อนก่อนนะ พี่ๆ2,000คนจะมาดูแสนดีกินข้าวเหรอคะ แสนดีต้องกินเก่งๆเลยนะเพราะว่าพี่ๆมาดูเยอะเลยใช่ไหม เนาะ มา พี่อยากตักข้าวใส่ วันนี้คุณพ่อทำกับข้าวให้ค่ะ วันนี้แม่มัดผมให้นะเนี่ยไม่ค่อยเท่ากันหรอกแบ่งไม่เท่ากัน ไข่เจียว
ปลา
ปลาด้วยเอาปลาด้วยปลาด้วยเทมันเลยใช่
เออ นี่ปลาฮามาจินะ
ฮามาจิ กินเมื่อวานกินปลาช่อนวันนี้กินฮามาจิซะแล้ว
อืม
คุณพ่อขอน้ำใส่ถ้วยได้ไหม
น้ำใส่ถ้วย
โอเคกินฮามาจินี่ปลา
เยอะไหม เยอะไหม
ก็เอามา
ทำมาทำอะไร
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว มาลองชิมสิ มันไม่ใช่เขาจะล้างมือเขาจะจุ่มมือเฉยๆอร่อยไหม
ทำอะไร
รสชาติมันเป็นยังไง ข้าวขยำมือค่ะ ยังไงกินแบบคนสุพรรณ <laughs> คนสุพรรณของแท้ หมดแล้วบอกนะ โอเคได้พ่อวางไว้เถอะ หมดแล้วบอกนะหมดยัง ไหนไหนดูดิ โอ้โห ว้าว ใช้มือช่วยใช้มือช่วย กินด้วยได้ไหมคะ กินด้วยนะแม่กินด้วยได้ปะนี่นะ อร่อยเนาะอร่อยเนาะ โอ้ยพี่ๆมาดูตั้ง3,400นะ อร่อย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  เปิดมือเปิดมือมีก้างไหมนะ ไม่มีก้างหรอก เอาไปเยอะๆเลยไหม เอาไปเยอะๆไหม พร้อมยังพร้อมยัง วัน หมดยัง อ๋อยังเคี้ยวอยู่ยังเคี้ยวอยู่ เพราะว่ามันมีผักแสนดีก็เลยต้องเคี้ยวเยอะๆใช่ไหม <gasps> สวัสดีค่ะแสนดีกินข้าวค่ะแสนดีกินข้าวแบบคนสุพรรณนะเปิบมือ วันไหนกินมือมันจะแซ่บ
อร่อยไหมคะ อืมน่ารักจังเลย
<laughs> พี่กินข้าวยังคะ น้อยไปไหมเดี๋ยว เย้ตบมือแสนดีเก่ง
น่ารักจังเลยค่ะ
วันนี้หลายจุกวันนี้คุณแม่ทำให้ค่ะป้าไม่อยู่ ป้าฮะอ๋อจะกินเองเหรอ อะไรอะไรอะไร ทำไมอ่ะกินเองไหมล่ะ กินด้วยนะ ยังอาการมันเป็นยังไง อยากได้อะไร โอ้ ปลาน่ะมันก็แซ่บอยู่นะ เมื่อวานเรากินปลาช่อนทอดกันใช่ไหม วันนี้เรากินปลาฮามาจิ ฮะ พ่อทำอร่อยไหมคะ รสชาติเป็นไง สวัสดีค่ะ ดุคุณแม่แล้ว กินเองเลยอะ อืม แบ่งกัน ให้แม่ช่วยกินเหรอ อร่อยนะ ก็อร่อยดีนะเนาะ แบ่งกันนะ อุ้ย <laughs> อะไรติดปากคะ ป้อนแม่ป้อนแม่แบ่งกันกินไงจะได้กินหมดไวๆจะได้ไปเที่ยว แซนดี้จะไปเที่ยวไหนคะ แซนดี้จะไปเที่ยว อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยไปเที่ยวค่ะ อันนี้ให้ใครกินค่ะ อร่อยนะมันมีผักด้วยค่ะ มันมีบรอกโคลี่มันมีผักใบเขียว โอ้ อ้าว มีแกงด้วยหนูมีแกงด้วยนะ วันนี้คุณแม่จะไปซื้อชุดค่ะไปซื้อชุด วันที่3มีถวายความอาลัยเขาเรียกว่าอะไรถวายอะไรที่แกรมมี่ค่ะก็เลยต้องไปซื้อชุด โตไวมาก โตไว โตไวว่ากินข้าวเก่งมากเลยเนาะไหนดูจิแล้วแสนดีดูพี่ปานะพี่ปายังไม่ได้กินข้าวเหมือนกันเลย อุ๊ยไม่ได้ ป้อนแม่ได้ไหมใช้ช้อนป้อนไหม one two three one two three หอม ขอบคุณค่ะ โอ้ยเบาๆเบาๆเบาๆอันนี้ไหม เบาๆลูก เบาๆเบาๆน้องกินกี่รอบคะ3 รอบแล้วค่ะเช้ากลางวันแล้วก็เย็น แล้วก็กินนมกินข้าวเสร็จแล้วก็แปะสักแป๊บหนึ่งแล้วก็กินนมตาม อ่ะมัมมัมมัมของแม่หมดละอ๋อ กินอะไรล่ะไม่มีเลย เป็นแต่แซ่บแซ่บมาก เบาๆค่ะ แม่ครัวแม่ครัวเบาๆ นี่คือฝีมือพ่อนะลองชิมสิ ไข่ เก่งมาก คุณปู่ไปถ่ายหนังค่ะไป2-3 วันและกลับวันนี้ คุณปู่ไปถ่ายหนังที่แถบประจวบค่ะ คุณปู่ไปทะเลอ่ะแซนดี้อยากไปไหม One two three one two อ้าม ไม่ถนัด อ่ะ ใส่ช้อนใส่ช้อน เฮ้ยมันได้แล้วกินเลย กินเลย อ่ะใส่ช้อนให้ค่ะ one two three หืม <coughs> น้องแสนดีน่ารักขอบคุณค่ะ <coughs> วันนี้กินกับข้าวกับปลาค่ะ ข้าวปลาแล้วก็ไข่เจียวใส่ผัก one two three กินยังกินอยู่ปะ มาดูสิ คุณพ่อก็ให้ปลามาเยอะนะเนี่ย ปลามันผสมอยู่ในนี้เต็มเลย one two three ห้าม ว้าว โหนี่ก็ยุบไปเยอะแล้วนะ พี่เห็นไหมเก่งไหมตบมือตบมือ คุณพ่อตบมือ โอ้ เก่งนี่พ่ออยู่นี่ <laughs> ชะเง้อชะเง้อ พ่ออยู่นี่ไง แสนดีบอกพี่ๆสิเดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวกันนะเพราะแสนดีอ่ะนอนเก็บแรงไว้แล้ว <laughs> เขาจะมองที่รักอ่ะแล้วเขาก็จับเสื้อเขา
อะไร อะไรนะ
แสนดีมองพ่อไม่ถนัดอ่ะ แสนดีมองพ่อไม่ถนัดก็เลยจับนี่แล้วก็ บอกกันดีๆก็ได้ไม่ต้องดึงเสื้อหรอก <laughs> มองพ่อไม่ถนัด ยัมมี่ยัมมี่ แบ่งกัน Thank you ยังไม่หมดเหรอหมดแล้ว ต้องกินเป็นเพื่อนกัน กินเก่ง น้อง1 ขวบแล้วค่ะวันนี้น้องกิน เมื่อเช้ากินขนมปังไปแล้วก็กินข้าวต้ม แต่ว่าไม่ค่อยชอบข้าวต้มเท่าไหร่ ชอบข้าวธรรมดามากกว่า แล้วก็มื้อกลางวันกินเป็นข้าวสวยแล้วก็เป็นไข่เจียวใส่ผักแล้วก็เป็น ปลา โอเคโอเคมา ขอบคุณค่ะ อ้าวง่วงซะงั้น อุ้ย ไม่มีน้ำซุปซะด้วย อยากได้ชิ้นเนี้ยค่ะป้อนให้หน่อยได้ไหมคะ นี่อยากได้ชิ้นนี้ป้อนให้แม่หน่อยได้ไหมอะ เหมือนพ่อเหมือนปู่ สาวสุพรรณ แสนดีเป็นสาวสุพรรณหรือเปล่า ดอกไม้ แสนดีเป็นสาวสุพรรณหรือเปล่าคะ ดอกไม้อุ้ยดอกไม้ แสนดีเป็นคนสุพรรณหรือเปล่า จ้ะดอกไม้สวยไหม ดอกไม้กี่เดือนแล้ว1 ขวบแล้วค่ะ น้องได้กินอะไรนะซีดีแลกหรอไม่ได้กินเลย น้องไม่ได้กินซีดีแลกเลยกินข้าวปกติค่ะ เฮ้ย ว้า เอ้ยไม่ดุกันดิไม่ดุกันไม่ดุกันดุทำไม <laughs> โอ้ยไม่ดุพี่พี่ที่ พี่พี่ทำอะไรให้อ่ะ อ๋อว่าแสนดีถามว่าพี่พี่กินข้าวหรือยัง โอ้ <laughs> เป็นไงหาเรื่องซะด้วย หืม อ่ะ อยากดูอะไร
จ้าเอ๋
อืม โอ้ อยากดูพ่อ แม่ก็ไม่ได้บังขนาดนั้นนะ แม่ก็ว่าแม่ไม่ได้บังขนาดนั้นนะ งั้นพ่อเปลี่ยนที่ พ่อย้ายที่
เอาบังไว้นะบังไว้บังไว้ บังไว้นะ อย่าให้เขาเห็นได้นะบังไว้บังไว้
บังไว้บังไว้บังไว้
บังไว้บังไว้ บังไว้แม่บังไว้สิ
ก็แสนดีดึงอ่ะ เอาพ่อหาย อุ้ยพ่อหายไปไหนแล้ว
อ่า
ยังไม่เล่นยังไม่เล่นกินข้าวก่อนกินข้าวก่อนยังไม่เล่นนะคะ
ไม่กินไม่เล่นไม่เล่นกินข้าวก่อนโอเค
เดี๋ยวค่อยเล่นนะเดี๋ยวค่อยไปเล่นยักษ์กันนะโอเคไหม แสนดี แสนดีฟังแสนดีฟังก่อน เรากินข้าวก่อนนะแล้วเราค่อยไปเล่นยักษ์กันไหม เอาปะ เอาไหมเดี๋ยวให้พ่อเล่นยักษ์เอาไหม พ่อ ให้พ่อเป็นยักษ์นะ
ได้แต่กินข้าวให้เสร็จก่อน
กินข้าวเสร็จก่อนแล้วเล่นยักษ์เอาไหม เอามา อุ๊ย ทำไมเป็นเงี้ย ฮะ โหกินเยอะอยู่นะเนี่ย พ่อทำมาเยอะนะเนี่ย
ก็ไม่ต้องหมดดีพักทำไปเยอะ
แบ่งแม่ด้วย ถามที่ลอยกระทงปีนี้พี่ๆไปลอยกันที่ไหนคะ เขาชอบมองหน้าพ่อ มองหน้าพ่อแล้วก็กุ้มกิ่ม รักไหมรักพ่อไหมคะ รักเนาะรักแม่ไหมคะรักเนาะ
รักพ่อก็รัก
รักกัน เดี๋ยวกินอีกกิน อ้าว โอ้ยอ้าวไม่โยนสิ โนโนนะ แสนดี มัมแค่คำเดียวพอเพราะว่ากินเยอะมากเลย เดี๋ยวหาปลาให้หาปลาให้ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมอ๋อเรียกพี่ๆมา อันนั้นนี่ come on come on อ่ะ one two three เดี๋ยวแสนดีก็ต้องกินนมพอละแค่นี้พอ เยอะเลย วิมีปลาด้วย เลือกปลาให้เลยดีกว่า วันนี้แสนดีกินปลาฮามาจินะพี่ๆไปซื้อได้ที่แมคโคร ฮามาจิมีขายที่แมคโคร ซื้อมาทีหนึ่งนี่คือแบบอยู่ได้ยาวเลย ใช่เนาะ แค่นี้ อีกคำหนึ่ง อันนี้ last one last one โอเคไหมเดี๋ยวให้กินน้ำด้วย last one เลยโอเค ขอบคุณค่ะเชื่อฟัง ขอบคุณแม่สิ <laughs> แล้วแสนดีกินน้ำพ่อเอาน้ำให้แสนดีหน่อยได้ปะ น้ำบนโต๊ะ
น้ำลูก น้ำค่ะ เรากินข้าวเราก็ต้องกินน้ำ
โอเค แต่ดีกินน้ำเปล่าแม่กินน้ำเขียวอ่ะ สวัสดีค่ะ ใช่ <laughs> เรียกใครเรียกใคร Come on come on น้ำแสนดีกินเสร็จแล้วเราไปเปลี่ยนชุดกันแล้วก็ ไป ทำธุระ แล้วแสนดีจะเล่นยักษ์ไหม แสนดีจะเล่นยักษ์ไหม เล่นไหม ยักษ์มาแล้ว ยักษ์มาแล้วเฮ้ย เดี๋ยวเสียสำลัก พี่พี่กินข้าวยังคะกำลังเที่ยงแล้วนะ เนี่ยพี่พี่กินข้าวยังคะกำลังจะเที่ยงแล้วนะ กินข้าวได้แล้วนะ เดี๋ยวโตไม่ทันแสนดีนะพี่พี่รีบกินข้าวนะ ใช่ไหม เนาะ ไม่ต้องเลียหรอก
โอ้โห คุณย่าเล่น Roblox เท่จังเลย
คุณย่าเล่น Roblox
ไลฟ์ ไลฟ์เล่น Roblox เล่นกับหมิวอะ
นะ เลีย เลีย เลียทิชชู่ทิชชู่เปียก อิ่มไหม มาให้แม่ให้แม่ แล้วแสนดีจะกินขนมไหม ขนมทุกมื้อเลยอะ แต่ไม่ต้องกินนะ น้องไม่ต้องกินทิชชู่ เย้ใครเก่ง ใครเก่งตบมือ เช็ดปากเช็ดปากโอเค เก่งมากเก่งมาก เช็ดมือด้วยค่ะ อ๋อเช็ดโต๊ะให้ด้วยค่ะ เก่งมาก มีสั่นหัวด้วยมีสั่นหัว แหมนี่ไม่ได้เรื่องเลย ใช้แต่แสนดี
โอ้ยยายไม่เก่งว่ะ
อะไรอะไร อะไร เอ๊ะเบ่งหรือเปล่า เบ่งหรือเปล่า อะไรเอาอะไร ฮะ อันไหนอ๋อพี่ปลา ปลา ปลากินข้าวไหม พี่ปลากินข้าวไหม ขอบคุณค่ะ อันนี้มันเช็ดโต๊ะแล้วไม่ได้ น้องจะไปเที่ยว อะไรอะไร ดอกไม้ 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 สีม่วง สีชมพู เอ้ย สั่งการด้วยเสียง ดอกไม้ ดอกไม้ โอเคไหม พ่อ เรียกป้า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  ป้าป้า
ไม่ใช่ยัง
เสร็จแล้วค่ะ <laughs> อยากพูดใช่1 ขวบค่ะ1 ขวบ หอมพ่อก่อนหอมพ่อคิสหน่อย รักพ่อคิสพ่อหน่อยค่ะ คิสพ่อหน่อยได้ไหม
ไม่รักครับไม่รักไม่
คิสพ่อหน่อยได้ไหม
โอ้ยจิ้มตา
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บพ่อหน่อย
โอ้ยจิ้มตา
อันแน่
โอ้ยจิ้มตา
ตำปิ๊งปิ๊งเลยนะ
เขี่ยตา โอ้โห
หน้าเหมือนคุณพ่อเหมือนมาก น้องจะไปไหนน้องจะไปซื้อของกับแม่ค่ะ เดี๋ยวแม่จะมีถ่ายรายการ แล้วก็ มีไป เคารพ พระศพ ที่แกรมมี่ นั่นคืออะไรอ่ะ
แตงโม
<laughs> โตไวมากโตไวไหมคะ โตไวเนาะ แสนดีโตไว โอ้โหแสนดีกินไว้เกลื่อนเลย เอ้า ฮัลโหล
ช่วยเช็ดปากหนูนิดนึง มีเศษข้าวติด
เราไปล้างหน้ากัน ฮัลโหล โอ้เจ็บนะ หุย อ้า เจ็บจริงเจ็บจริงเนาะ ไม่ไป ไป นี่โอ้ ช่วยด้วยโอ้ยนี่ เจ็บ no ไม่กัดแรงขนาดนี้สิเล่นๆเฉยๆ
ช่วยไม่ได้อะแหย่เข้าไปทำไม
เจ็บมาก บุบเลย
อะไรสั่นดีช่วยไม่ได้จริงๆแหย่เข้าไปทำไม
โอ้ย เจ็บมาก อันนี้เล่นเฉยๆแต่นี้ไม่ต้องกัดจริงแค่เล่นๆเฉยๆ
เดี๋ยวนี้สั่นดีกินนมอีกไหม ฮะ
กิน กินกิน กัดเป็นตุ๊กแกเลยไม่ปล่อยด้วย มันเขียว เจ็บมากอะ ดูดิดูรอยฟันดิ ดูรอยฟัน นี่นิ้วบุบเลย เดี๋ยว ร้อนเลยอ่ะโอ้โหอักเสบแล้ว แม่ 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 คนไหนชื่อแซนดี้ ไปเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดกันแล้วนะคะพี่ๆบ๊ายบายนะไว้แสนดีมาใหม่นะคะ แสนดีรักพี่ๆไหม รักเนาะรักรักทำไงคิส ไม่ดุรักไม่ดุกันนะ มาแบบใหม่มาแบบใหม่โอ้โห no รักแล้วทำไงรักแล้วคิส รักแล้ว รักแล้วคิสก่อน บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะพี่ๆสวัสดีค่ะ บ๊ายบายพี่ๆก่อน บ๊ายบาย เล็บ นิ้วร้อนมาก อ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายพี่ๆก่อนจะไปเปลี่ยนชุดแล้วก็จะไปธุระแล้วนะ ฮะ ร้องเพลงพอไปวัดไปว่าแต่จับไม่ขึ้นมาแล้วเป็นเรื่องทุกที ไม่ฟังไม่ร้อง อ้าว โนโนเลย ไปบ๊ายบายค่ะไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ เอ้ยบายไปแล้วนะ